เหนือลิมิตพิชิตโลกครับ กับเจ้า V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ISUZU D-Max ใหม่คันนี้ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่ไหน ต้องบอกเลยว่าทางฝุ่นทางเรียบ ไปได้หมดครับ กับเจ้า V-Cross คันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปกับผมเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกครับ Unlock the Exterior โดดเด่นลงตัวทุกองศา ปลดล็อกความท้าทายกับความแข็งแกร่งใหม่ล่าสุด ไฟหน้าใหม่แบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี ครับ ส่องสว่างได้ไกลและกว้าง พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Multifunctional Daylight แบบ Built-in พร้อมที่จะเป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืน เสริมความมั่นใจและความหรูหราด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ครับ Three Dimension ที่ดุดันสะกดทุกสายตากับสีเทาดำและ Black Chrome นวัตกรรม Aerodynamic ครับ ลดแรงต้านอากาศแบบฉบับรถสปอร์ตหรูกับ Air Curtain ที่กันชนหน้า สัญลักษณ์ใหม่แห่งความโดดเด่นกับไฟท้ายแบบ Triple Armor แอล อี ดี และล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วใหม่ ดีไซน์แบบ Rugged and Wild ครับ สี Metal Black เท่แกร่งและดุดัน ภายในครับ หรูหราทุกรายละเอียดระดับ high class ยกระดับความสะดวกสบายสไตล์พรีเมียม หน้าจอ Integrate เอ็ม ไอ ดี ครับ ขนาดใหญ่แบบ เจ็ด นิ้ว แสดงข้อมูลหลากหลายรูปแบบ สามารถแสดงผลหน้าจอได้ สอง สไตล์ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับ Infotainment ครับ Display สะดวกยิ่งขึ้น และหน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด เก้า นิ้วตรงกลางครับ ใช้งานง่าย รองรับระบบ Wireless Android Auto และ Wireless Apple CarPlay หน้าจอทำงานแบบ Multitasking System ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับ Integrate เอ็ม ไอ ดี ครับ แสดงผลได้หลากหลายฟังก์ชัน เฉพาะสมาร์ทโฟนรุ่นที่รองรับการใช้งานเท่านั้นนะครับ เบาะนั่งยังคงเทคโนโลยี Coolmax ครับ ลดการสะสมความร้อน พร้อมระบบปรับเบาะไฟฟ้าครับ แปด ทิศทางในตำแหน่งคนขับ แล้วก็ที่มาใหม่ครับ Charging Socket แบบ ยู เอส บี Type C มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ครับ ควบคุมอิสระซ้ายขวา และสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง คราวนี้จัดเต็มครับ สำหรับวันนี้ครับเราจะเดินทางไปกับเจ้า V-Cross ใหม่ วัดไม่ไกลไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิเลย บอกเลยครับ วัดนี้ไม่มีโบสถ์นะ มีแต่เจดีย์กับศาลา วัดสุวรรณภูมิพุทธิชยันตีครับ ตั้งอยู่ที่ถนนวัดศรีวารีน้อย อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ สร้างโดยท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระเทพโพธิเวศ หัวหน้าพระธรรมสูตรสายประเทศอินเดียเนปาล เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย เพื่อเป็นพุทธานุสรณ์สถานแห่งการฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า โดยสร้างเจดีย์แบบพระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียเลย รวมทั้งนำต้นศรีมหาโพธิ์จากอินเดียมาปลูกด้านหน้าเจดีย์อีกด้วยนะครับ เป็นเจดีย์ที่สวยงามมาก พระมหาเจดีย์พุทธคยาจำลองเสมือนจริง ที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีครับเป็นเจดีย์ที่งามมากๆซึ่งถือว่าเป็นพระมหาเจดีย์พุทธคยาหนึ่งในสี่สังเวชนีสถานสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาแห่งการตรัสรู้ธรรมแห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าวัดนี้ครับเป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อทำรงพระพุทธศาสนาและฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านับว่าเป็นสะพานบุญเชื่อมระหว่างพุทธภูมิและสุวรรณภูมิและบอกเลยนะครับวัดนี้เมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์จะประกอบด้วยสังเวชนียสถานสี่ตำบลและพุทธสถานที่สำคัญอื่นๆเขตธรรมวาสประกอบด้วยหอวิปัสสนาหอปริยัติหอพระไตรปิฎกหอประชุมหอพักผู้ปฏิบัติธรรมหมู่กุฏิกรรมฐานและอีกอื่นอีกมากมายครับมีพิธียกยอดมหาเจดีย์พุทธคยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับพระมหาเจดีย์จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเฉพาะยอดเจดีย์ครับมีความสูง เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรแกะสลักจากหินทรายเมืองจูนาประเทศอินเดียโดยนายช่างชาวพาราณสีต้องบอกว่าที่นี่จะเป็นศูนย์กลางประสานงานและส่งเสริมการปฏิบัติธรรมศึกษาเรียนรู้พุทธศาสนาในสังเวชนียสถานในกลุ่มสุวรรณภูมิและกลุ่มประชาคมอาเซียน เอ อี ซี ตามที่มีมตินะครับให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลกร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับที่สำคัญครับอยู่ใกล้กรุงแค่นี้ควรหาโอกาสไปชมความงามกันสักครั้งนะครับ